ผมถามหน่อยเพราะว่าอันเนี้ย มันไม่สามารถแบบใช้แล้ว
ทิ้งได
ทิ้งแล้วก็มา
้
เติมได้ใช่ไหมครับ
ใช่
มันมีครับ
ข้างในมัน ต่างกันไหมฮะสองอย่าง
อ้าวมันมีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ
คือมันใช้ได้นานไหมคะอย่างเงี้ย
กลิ่น กลิ่นก็มาจากไหนส่วนใหญ่แล้วสมุนไพรที่ใช้ประคบนี่แหละ
อ๋อ
นะ ขิงข่าตะไคร้ นะครับพวกนี้ที่มาใช้ได
มันมีกลิ่นทั้ง้หลาย
ที่มีกลิ่นนะ
ค่ะ
ครับ
ผิวมะกรูดเอากลิ่นส่วนใหญ่และอีกตัวหนึ่งคือบอกว่าไอ้ตัวที่มาเก็บความร้อนไง
อืม ครับ
อุณหภูมิร้อนก็คือพวก พวกธัญพืชเนี่ยจะเก็บ
อืม
ค่ะ
ความร้อนได้นาน
พวกเม็ดทั้งหลาย
พวกข้าว พวกข้าวหรือว่าพวก
อืม
พวก
ถั่วเหลืองอ่าพวกธัญพืชต่างๆค่ะ
ถั่ว ต่างๆถั่วต่างๆที่มาใช้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเราเราไปเวฟนานเกินไป
ค่ะ
อืม
กลิ่นไหม้หมดเลยตอนนี้
มันจะไหม้
มันจะไหม้
กลายเป็นกลายเป็น
หมด
กลายเป็นกลิ่นเสีย นะบางทีเรา
อ๋อ
แล้วต้องทิ้งเลยไหมฮะ
ที่ เราก็เปลี่ยนได้นี่ผ้าเราก็เปลี่ยนเอาสมุนไพรใส่ใหม่ได้
อ๋อ
เราก็ค่อยๆเลาะมันออกแล้วกัน
นะ ใช่เราเราออกแล้วก็เราก็เปลี่ยนใหม่
ก็คืออย่า ทิ้งไว้นานเกินไปแล้วกัน ค่อยๆเพิ่มเวลาเข้าไป
ใช่ อืม
เวลาเราไปใช้เนี่ยนะครับเราซื้อที่ไหนมาแล้วแล้วแต่ เราก็ค่อยๆเริ่มก่อนว่า เวฟเนี่ยอย่าเพิ่งไปใส่ถ้าอัดเข้าไปเลยสองสามนาที
เออ
ไม่หมด
อ๋อ
เราก็ค่อยสักนาทีนึงสิ เราตั้งเวฟไปเนี่ยบางทีเรา
ใช่
เราเผลอไปว่า
ค่ะ
แรงไปไหมขนาดแรงไปไหมนะครับ
ค่ะ
อืม
ลองดูก่อนว่าขนาดนี้พอดีนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่บางทีเราบางทีว่าร้อนจัดปั๊บวางปั๊บออกพองเลย
ใช่
ที่คลินิกเราเนี่ยนะครับ เวลานวดเท้าเนี่ยเราจะให้ สองสองแผ่น
ค่ะ
นะหนึ่งก็คือ ตรงคอ
ค่ะ
นะตรงคอเอาวาง นอนแล้วตรงคอปั๊บ
วางไว้เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้นะเลือดลมเราให้เดินหมุนเวียนดี
อ๋อ
อาการปวดอาการมึนศีรษะต่างๆก็จะดีขึ้น
อืม
ค่ะ
นะครับ ลอง คอหนึ่งและอีกอันหนึ่งคือคือ คาดเอว นะคาดเอวตรงนี้นะครับ
คาดเอวด้านหลัง
คาดเอวหลัง แล้วก็นอนนะครับ เพื่อให้การ
อืม
การปวดเอวปวดหลังเขาดีขึ้นมัน
อ๋
ดีขึ้น
อ
แต่บางครั้งนี่ พนักงานเรา ร้อนเกินไป นะ
ค่ะ
มาถึงก็คอ ก็จะแดง
อ่า
นะก็มีปัญหาบอกว่า
บางที
อย่าให้มันแรง
ไม่ได้
ครับ
นักนะ
ครั้งแรกที่ผมเคยใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้นะ คาดเอวด้านหลังตรง บริเวณไตใช่ไหมครับเช้ามา ปัสสาวะเป็นสีดำเลย
เฮ้ย
อืมจริง
ทำไมอะคะเพราะอะไรอะคะหมอแดง
ก็มัน มันบางทีมันร้อนไปไง
อ๋
มันร้อนมัน
อ
มันร้อนไปหรือบางทีก็ขับของมันก็ขับของเสียมา
ๆอืม
จากนั้นนะ
อ๋อ
ให้ตายเราทำขับของเสียมานะ
ครับ
ค่ะ
แบบนี้ก็เป็น
ทั้งสองอย่าง
เครื่องมือทันสมัยที่ประยุกต์
ใช่
เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา
ใช่
แล้วก็ ไม่ใช่ว่า ต้องสูงอายุเท่านั้นถึงจะใช้นะครับ
ใช่
วัยรุ่นอย่างเราใช้ได้แล้ว
อย่างเวียใช้แล้ว
ก็เรียกว่า พวกออฟฟิศ ออฟฟิศต่างๆทำงานออฟฟิศเนี่ยนะ
อ่า
มีสองมีทั้งตัวขนาดนี้นะครับ มันใช้ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะตี ปวดท้องเมนเอามาวาง
ค่ะ
นะปวดหลังเราก็มาวางแล้วทำคอมพิวเตอร์ไปได้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหยุดไม่ต้องไป
ค่ะ
ไปร้านไปร้านนวดเลยนะที่จะมานวดนะครับเราทำคอมพิวเตอร์เรานะปวด
ค่ะ
ครับ
ปวดคอเนี่ยนะครับ แล้วเนี่ยปวดบ่าเราเนี่ยใช้นะครับ
ค่ะ
เข้าไปเวฟสอง นาทีสองนาที
ค่ะ
แล้วเราทำทำงานเราได้
อืม แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีเวลา
ใช้ได้
ว่างๆเนี่ยก็อาจจะใช้อย่างนี้ได้ด้วย
อืม ครับ
แล้วแต่เลือกเอาสะดวกอันไหน
แล้ววันนี้นะครับก็รู้วิธีการดูแลตัวเองแบบ ง่ายๆครับโดยใช้สมุนไพรไทยๆที่ โบราณโบราณครับน้องวิครับ
โอ้ยพูดอย่างนั้นไม่ได้ค่ะพี่นัท
อืม
จริงๆแล้วของที่มันเป็นเอ่อ ของสมัยก่อนเนี่ย มันดีไงเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องใช้กันอยู่ค่ะ
อืม อันนี้จริงครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ใช่ มีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วนะครับ
อื ม
ประยุกต์ ให้มันใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชมก็
ใช่ ค่ะ
ลองใช้ดูครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องครับน้องวิครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ หนังสือใครไม่ป่ว วยยกมือขึ้นนะครับเล่มหนึ่งครับแล้วก็เล่มสองเข้าไปที่เซียนบุ๊กทุกสาขาแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นล็อตใหม่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
และยังมีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะที่สามารถที่จะติดต่อกับเราได้นะคะก็คือ เข้าไปที่ Facebook นะคะแล้วพิมพ์คำว่าใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะคะแล้วก็ เข้ามาพูดคุยนะคะสอบถามปัญหาอะไรกับเราได้ด้วย
ครับ ครับผมแล้วรู้ไหมครับเดี๋ยวนี้เนี่ย
คะ
ไม่ใช่พี่เป็นคนตอบปัญหาแล้วนะครับเป็นคุณหมอแดงเป็นคนตอบเอง
จริงเหรอ จริงไหมคะคุณหมอแดง
ก็จริงครับนะพอเข้าไปปั๊บก็เจอก็มีปัญหาก็อยากจะตอบว่าเนาะแล้วก็อยากจะตอบ
อยากจะตอบใช่ไหม
อยากจะตอบไม่อยากจะตอบ
แต่ผมเห็น ตอบทุกคำถามเลยนะฮะ
ก็มีก็มาก็ตอบแล้ว
อ๋อ แล้วคุณหมอแดงจะตอบอย่างตรงไปตรงมานะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยก็สามารถที่จะ เข้ามาพูดคุยกับคุณหมอแดงได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็มาคุยกันเฉยๆก็ได้นะ
ใช่ติดชมรายการของเราเฉยๆก็ได้
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ เวลาหมดลงแล้วครับ
อืม
อาทิตย์หน้ามีอะไรคุย
อุ้ยเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
วันนี้เราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่นัทคะวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรดีให้คุณผู้ชมฟัง
วันนี้นะครับเราจะคุยถึงเรื่องสมุนไพรจีนชนิดหนึ่งครับ
แต่ว่ามันมีหลากหลายชนิดนะวันนี้เราพูดถึงอะไรคะ
เป็นสมุนไพรจีนที่ แพงมากๆครับ แล้วก็หายากมากๆด้วยครับ
อืม
เห็ดหลินจือเนี่ยไม่ใช่วัคซีนโดยตรง
ครับ
เขาเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไปทำให้ภูมิต้านทานเนี่ย มีความแข็งแรงการสร้างความแข็งแรงของร่างกายอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็เลยใช้
ครับ
สารโพลีแซคคาไรด์ในเห็ดหลินจือเป็นตัวสนับสนุน
มันมหัศจรรย์ตรง ไม่ว่าระบบขับถ่าย การนอน ความดันปกติ ไม่มีอะไรดีเท่า เห็ดหลินจือซึ่ง เป็นตั้งแต่สมัย
อืม
สมัยเป็นพันปีแล้วนะไอ้ยานี้
ครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น